สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะแผนก CIM นะคะ จะมา role play กันเรื่องของการจัดทำ report นะคะ ข้อมูลลูกค้านะคะ ก็เป็นการปรับปรุงนะคะ report จากเดิมนะคะ report ลูกค้าของเรานะคะ จะเป็นการใช้โปรแกรม iReport เรียกใช้ข้อมูลนะคะ ตอนนี้เราก็คือเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งก็คือใช้ Google Doc ซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผู้ใช้งานทั่วไปนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ Bot Control ส่วนใหญ่จะอยู่บน Google Doc แล้วเราก็จะเชื่อมโยงข้อมูลจาก Google Doc ด้วยกันมาหา Google Doc ด้วยกัน เราก็เลยเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะคะสำหรับการจัดทำ report ข้อมูลลูกค้า มาดูที่กระบวนการเก่ากันก่อนนะคะอ้อลืมขอโทษค่ะแนะนำตัวค่ะ
อ่าผมนะผมโน้ตนะครับผมอยู่ซิมครับผม
ชิปค่ะ อยู่ฟิล์มนะคะ
นุ่มค่ะ ก็มาดูที่ กระบวนการเก่ากันก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนเก่านะคะ เวลาที่เราจะทำ report นะคะ ด้วย iReport นะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการสร้าง Data Source ก่อนนะคะ ก็คือสร้างขึ้นมาว่าเราต้องการจะ connect กับ Database ตัวไหน อย่างตัวนี้ที่ยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ ก็เลือกของตัว ซี วัน พี เค จี แล้วกันนะคะ ตัวนี้คือตัว Data Source ที่สร้างขึ้นมา ในรายละเอียดของ Data Source ที่เราจะต้องสร้าง เราต้องเลือกว่า เจ ดี เจ ดี บี ซี Driver ของเราเป็น Database ประเภทไหนก็เลือกให้มันสอดคล้องกันนะคะ แล้วก็ เจ ดี บี ซี ยู อาร์ แอล เลือกตามเซิร์ฟเวอร์ที่ Database เก็บอยู่นะคะ แล้วก็ใส่ Server Address นะคะ ชื่อ Database Username แล้วก็ Password ที่ใช้ในการ log login นะคะ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Save ได้เลยนะคะ สร้าง Data Source เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งต่อไปที่เราก็จะต้องทำก็คือ ดีไซน์นะคะ ส่วนของ Report นะคะ ก็ต้องทำ Query ก่อนนะคะ Query ของ Report ที่เราจะเรียกใช้งานนะคะ ตัวนี้คือตัว Query ของ Report นะคะว่ามีข้อมูล field ไหนบ้างที่เราจะเรียกมาใช้งานสำหรับจัดทำ Report ข้อมูลลูกค้าตัวนี้นะคะ หลังจากทำการ Query เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ดูนะคะว่าข้อมูลมันขึ้นมาครบไหมนะคะ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะคะ สิ่งต่อไปที่จะต้องทำก็คือนะคะ นำ field ต่างๆค่ะ มาวางในพื้นที่ Report ด้านขวามือนี้นะคะ ให้ได้ตามหน้าตาที่เราอยากจะใช้งานนะคะ เมื่อวางทุก field เรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตา report อย่างนี้นะคะ preview ข้อมูลที่ปุ่มนี้นะคะ ก็จะเห็นข้อมูลตัวอย่างของข้อมูล report ให้เห็นนะคะ เอาอะไรดีละน้อยๆเนาะ
รู้เรื่องไหมเนี่ยสองคนเนี่ย
รู้สิคะ
ค่ะ
ทำมา จนตันแล้วค่ะ
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ preview report เพื่อให้มั่นใจว่า report ของเรานะคะ ใช้งานได้จริงๆนะคะ ขอบคุณเสียงเพลงประกอบค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นหน้าตา report ให้เห็นนะคะว่า มีมีหน้าตา report ที่เราสามารถใช้งานได้นะคะ หลังจากทดสอบดูหน้าตา report ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือต้องนำขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะคะ วิธีการนำขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะคะ เราก็จะสร้างตัว repository ของเราเอาไว้นะคะ แล้วก็นำ report ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวของ ซี วัน เราก็จะไว้ที่โฟลเดอร์ ซี วัน พี เค จี นะคะ อ๋อ ซี วัน Customer City นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ก็ปกตินะคะ เราจะใช้วิธีวิธีนะคะ add แล้วก็ add Jasper Server Report นะคะ แล้วก็เรียกใช้จาก report นี้เข้าไปเลยนะคะ ก็หลังจากที่ อันนี้ถือว่าเป็นการปรับปรุงแล้วกันนะคะ ก็จะใช้วิธีการ replace with current document นะคะ ก็จะแทนที่ด้วย report นี้ที่เราได้ทำไปค่ะ ทีนี้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ทางเลือกที่ สอง จากที่เราปรับปรุงไปนะคะ ก็คือการจัดทำ report บนตัว Google Doc เลย ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็รองรับโปรแกรมข้อมูลของหน่วยงานอื่น ๆ ที่ใช้ Google Doc ด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ ถ้าเป็น report จาก Google Doc นะครับวิธีการสร้างก็ไม่ยากคือมันจะลดความซับซ้อนคือเราไม่ต้องอัพขึ้นเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ อย่างเช่นวิธีการ
งั้นไม่ยากก็ไม่ต้องสอนแล้วครับอ๋อพูดเล่น
วิธีการทำนะฮะก็มันก็ไม่ยากมากนักนะครับ แต่สำหรับยากสำหรับผมนะครับอันดับแรกเราก็สร้างไฟล์
อ๋อ
spreadsheet ขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับผม แล้วก็ไปที่เครื่องมือโปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ ซึ่งเป็นตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเปิดครั้งแรกมันจะนานหน่อย มาดูอันที่ผมทำไว้เลยแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นที่ผมทำไว้นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นโค้ดซึ่งที่เราง่ายและสะดวกกว่าคือเราไม่ต้องสร้าง Data Source นั่นเอง เรา connect ข้อฐานข้อมูลครับผมใส่รหัสผ่านแล้วเราก็ใส่ query ที่เราได้ทำการรันไว้ก่อน เพื่ออันนี้คือรันในฐานข้อมูลก่อนว่าเราทดสอบว่า query เนี้ยมันใช้งานได้มันรันออก แล้วเราก็มาใส่ในนี้ เหมือนการเรียกข้อมูลโดยปกติ แล้วเราก็ใส่ตัวแปรเข้าไปอย่างเช่น ครั้งนี้ผมใส่ตัวแปร ยกตัวอย่างเป็นฐานข้อมูล เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม นะครับ ผมใส่ตัวแปรวันที่เป็น เอ็ม อาร์ และวันสิ้นสุดสาขา แล้วก็จำนวนที่เรียก จากนั้นครับเราก็มาลองเรียกดู อย่างเช่น ครั้งนี้นะครับ ผมลองลำดับที่ สิบ อยากให้แสดงแค่ สิบเอ็ด ลำดับพอ วันที่เป็น เอ็ม อาร์ ผมก็ตัวนี้ดับเบิลคลิกได้เลยครับ ผมวันที่ก็จะมา ซึ่งอันนี้อ่ะผมเลือกตั้งแต่ต้นปี ถึงสิ้นเดือนก็คือเดือนหนึ่ง สาขาเราเป็นบ้านนานะครับ แล้วเราก็กดค้นหา
มันไม่มี list ให้เลือกใช่ปะพิมพ์เอาเหรอ
ในส่วนของสาขาไม่มีครับ
ไม่มี
เสนอแนะให้เพิ่ม
จริงๆมันมันจริงๆมันมีได้ใช่ไหม
มัน
มีได้
มันมันมีปัญหาอะไรไหมครับ
มัน มัน มันต้อง query มาจากฐานข้อมูลนะครับ
อืม
อืม
อาฐานข้อมูลมันเป็นยังไงอะ
มัน
ตัวฐานข้อมูลเป็นยังไง
แล้วคือมันต้องเพิ่มชีตอีกหนึ่งชีตเพื่อที่จะเรียกจากฐานข้อมูลเนี่ยมาเก็บไว้นะครับผม แล้วเราก็ใช้ตัวความสามารถของไอตัว
เป็นการพักข้อมูล
ตรวจสอบเรื่องเงื่อนไขใช่ฮะ แล้วก็ถึงจะมา
ต้องกรุ๊ปข้อมูลให้ได้
มีอีกอันหนึ่งใช่ ตัวนี้ครับผมก็เนี่ยครับข้อมูลก็จะออกมาประมาณนี้ ก็ที่มันสะดวกกว่า ก็คือว่ามันไม่ต้องอัพขึ้นเซิร์ฟเวอร์แต่ข้อจำกัดของมันคือมันจะเอ่อเรียกในส่วนของปริมาณมากๆจะ
ใช่
อืม
ไม่ได้
แล้วก็มุมมองของ Report ก็จะได้แค่
ใช่
สอง มิติ
อืม
ดังนั้นในดับเบิลยู
ใช่ครับ
ไอ เนี้ยเราก็เลยยังมี สอง ทางเลือกเหมือนเดิมคือ iReport เราก็ยังคงไว้อยู่
ใช่
Google Doc เราเพิ่มขึ้นมาเพื่อรองรับการใช้งานให้สอดรับกับหน่วยงานอื่น Report ไหนที่สามารถทำ Google Doc ได้
อ๋อ
เราก็ทำเป็น Google Doc ไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าความซับซ้อนมันมีมากกว่าที่ Google Doc จะรองรับได้ เราก็ยังคงใช้ iReport อยู่
เขาก็ว่ามีสองตัวให้เลือก
ค่ะ ใช่ ทีนี้ขั้นตอนต่อไป
ใช่ครับ ก็คือเป็นการ
คู่มือและลิงก์
อัพขึ้นในส่วนของหน้าเพจของเรา ก็คือหน้านี้ครับมันจะไปอยู่นี่หน้านี้เป็นหน้าที่รวม report ต่างๆ ของที่ทาง CIM ทำไว้ทั้งหลากหลายผลิตภัณฑ์ทั้ง พี เอ็ม เอส ทั้งโปรตอนทั้ง เอ เอ็ม นะครับผมก็คือในส่วนนี้ครับ เราสามารถอัพรายงานตัวสักเมื่อสักครู่นี้เข้ามาได้โดยการคลิกที่แก้ไขนะครับ
ใช่
อันไหนที่เราไม่เห็นปุ่มก็คือเราต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนั่นเอง
อืมอืมอืม
การแก้ไขก็ไม่ยากครับผมแค่กดนี้แล้วเราก็พิมพ์
ครับ
สิ่งที่เราต้องการเข้าไป
ปึ๊บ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 
จากนั้นเราก็สร้างลิงก์ขึ้นมาครับผมเพราะนั่นเองเรา copy ลิงก์นี้ไปวางครับ
อืมง่ายก็บอกกล้วยเหมือนส่งเมลธรรมดาเอง
ใช่ครับผมเร็วมากแล้วก็กดตกลงเท่านั้นเอง
อือหือ
แค่นี้ก็จะก็จะได้ลิงก์ครับ ในส่วนของคู่มือเหมือนกันครับ report ทุก report นะครับผมจะมีคู่มือมาให้ ซึ่งคู่มือตัวนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกับลิงก์และเมื่อเราทำเสร็จแล้วเรากดบันทึกเฟบแล้วรอสักครู่หนึ่งครับผม อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าก็จะออกมาแล้ว แล้วคู่มือก็สามารถกดคลิกลิงก์เข้าไปที่คู่มือ
อืมเลิศ
อ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เยี่ยม เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่จิ๊บไปยืนเต้นกำลัง <laughs> หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ